สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Intelligence กับผมธีรัตน์รัตนเสวีนะครับเมื่อพูดถึงเครื่องมือในการบริหารเงินปัจจุบันก็มีอยู่มากมายนะครับ หลายคนอาจจะนึกถึงการฝากเงินกับธนาคาร บางคนไปเล่นหุ้น แต่พูดถึงตราสารหนี้ยังเป็นสิ่งที่หลายๆคนรู้สึกว่ามีอะไรที่สลับซับซ้อนอยู่พอสมควร อะไรกันบ้างคือตราสารหนี้จะลงทุนกันได้อย่างไรนะครับ วันนี้รายการของเราจะมาไขข้อข้องใจทั้งหมดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าตราสารหนี้กับคุณนิวัฒน์ กาญจนภูมินทร์กรรมการผู้จัดการสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยคุณนิวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์ครับ
ครับ เรียนถามว่าคำว่าตราสารหนี้เนี่ยมันคืออะไรครับจริงๆแล้วเนี่ยฮะ
ครับตราสารหนี้นะครับก็คือ เครื่องมืออย่างหนึ่งในการระดมทุน
ครับ
นะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาผู้ประกอบธุรกิจนะครับ จะเวลาเราจะประกอบธุรกิจเนี่ย สิ่งแรกเลยเราใช้ทุนของเราเองก่อน
อืม
ถูกไหมครับนอกจากทุนของเราเองเนี่ยบางทีเนี่ยพอเรามีทุนละ เราอยากจะขยายกิจการทุนที่มีเนี่ยอย่างเดียวมันไม่พอ
อืม
เขาก็จะไปกู้แบงก์
ครับ
ใช่ไหมอย่างการไปกู้ธนาคารเนี่ย เราก็เรียกว่าเขาไปเข้าถึงเงินทุนโดยผ่านตลาดเงิน
อืม
นะครับ ทีนี้บางครั้งเนี่ยบริษัทเองอยากจะเพิ่มทุนอีกตลาดใช้เงินเยอะแล้วเพราะเวลาการกู้เงินเนี่ย สิ่งที่สถาบันการเงินเขาจะดูก็คือ เขาเรียกว่า debt to equity
ครับ
ก็คืออัตราส่วนระหว่างหนี้กับ ทุน
ทุนที่มีอยู่ครับ
ทุนที่มีอยู่เพราะว่ามันไม่ควรจะมีหนี้มากเกินไปกว่าทุนเยอะจนจนเกินเกินไปส่วนใหญ่ก็จะประมาณสองต่อหนึ่งนะครับคราวนี้
ครับ ไม่ มากกว่าทุนอ่าครับ
เวลาจะทุนเนี่ยจะเอาทุนตัวเองก็ทำได้โดยการเพิ่มทุนหรือว่าเข้าการเพิ่มทุนส่วนใหญ่ก็อาจจะทำโดยการระดมจากผู้ถือหุ้นเดิม
ผู้ถือหุ้นเดิมอืม
หรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเอาเข้าตลาด
ครับ
หลักทรัพย์ที่เรามักจะรู้กันถึงบริษัทที่เรียกเราเรียกว่าบริษัทจดทะเบียน
ครับ
นะครับก็นี้ก็คือเอาหุ้นไปขายที่เราเรียกว่า ไอ พี โอ ในตลาดหลักทรัพย์
อืม อืม
คราวนี้ถ้าบริษัทเริ่มมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นต้องการขยาย ตลาดเงินเป็นแหล่งหนึ่งที่เขากู้ได้แต่บริษัทมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าออกเป็นตราสารหนี้
อืม
คราวนี้เนี่ยไอ้ตราสารหนี้เนี่ย มันต่างจากเมื่อสักครู่ที่ไปออกเป็น
เป็นออกหุ้นใหม่อ่า
ตราสารทุนคือออกหุ้นหุ้นเพิ่มทุนเนี่ยนะครับ
หุ้นขายให้กับประชาชนอย่างไรอ่า
ตราสารหนี้เนี่ย คนที่ซื้อตราสารหนี้จากบริษัทเป็นเจ้าหนี้ นะครับแต่ถ้าคนที่ซื้อหุ้นจากตลาดเป็นเจ้าของ
อืม
นะครับฉะนั้นตราสารหนี้ก็คือการระดมทุนอย่างหนึ่งของตัว บริษัทนะครับในการที่จะเอาเงินเนี่ยมาลงทุนเพื่อขยายกิจการ อันนี้ในพูดถึงในภาคเอกชน
ครับ
แต่ถ้าเรามองในภาครัฐนะครับ เรามักจะได้ยินคำว่าพันธบัตรรัฐบาล
อืม
นะครับตราสารหนี้ของรัฐบาลเราก็เรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล
ครับ
นะครับซึ่ง ถามว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย เขาออกมาต่างจากวัตถุประสงค์ของเอกชน เวลารัฐบาลจะออกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็ต่อเมื่อหนึ่ง รายได้คือการจัดเก็บภาษีเนี่ยที่เอามาใช้ในงบประมาณแต่ละปีเนี่ย ไม่พอ
ไม่พอที่บอกว่างบประมาณขาดดุลอะไรเหล่านั้น
ครับพอไม่พอปั๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องกู้มา
อืม
ชดเชยนะครับรัฐก็จะใช้วิธีออกพันธบัตร
อืม
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตราสารหนี้ภาครัฐนะครับ
ครับก็คือว่าถ้าพูดถึงคำว่าตราสารหนี้ก็คือจะมีอยู่สองประเภทก็คือที่เอกชนออกที่มันจะเรียกว่าหุ้นกู้
ครับ
กับตัวตราสารหนี้ภาครัฐที่เรียกว่าพันธบัตรรัฐบาล
ครับ
ใช่ไหมครับแต่คราวนี้เรากลับมาเฉพาะในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าหุ้นกู้กันก่อนเมื่อสักครู่นี้คุณนิวัฒน์พูดถึงว่าการที่ไปถือหุ้นกู้ เท่ากับว่าเป็นเจ้าหนี้ของบริษัทนั้นๆก็เท่ากับว่าเราเป็นเจ้าหนี้เมื่อถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมากับบริษัทผู้ถือหุ้นเมื่อเทียบกับหุ้นเจ้าหนี้แล้วเนี่ยศักดิ์ศรีของเจ้าหนี้ก็จะสูงกว่า
ถูกต้องครับ
ผู้ถือหุ้น
ถูกต้องครับใช่ครับนั่นนั่นคือหลักการ
อืมครับ นั่นคือหลักการก็เหมือนกับว่าบริษัทนั้นเขาไป กู้เงินกับแบงก์ใช่ไหมก็ก็คือก็คือไม่แตกต่างกัน
ครับ ไม่แตกต่างกัน
ไม่แตกต่างกัน
ไม่แตกต่างกันใช่ครับ
อืม ครับ
แต่โดยโดยโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยการกู้เงินจาก โดยการออกตราสารหนี้นี่เนี่ยนะครับ น่าที่จะได้อัตราดอกเบี้ยที่ถูกกว่าธนาคารแล้วก็สามารถจะกำหนดระยะเวลาที่แน่นอนได้
อืม
นะครับเพราะหุ้นกู้เวลาออกเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าจะออกหุ้นกู้มีระยะเวลา กี่ปีในการไถ่ถอนคืนเงินต้น
อืม ครับ
นะครับแล้วระหว่างที่เราออกหุ้นกู้ไปเนี่ยนะครับผู้ที่ออกหุ้นกู้เนี่ยเขาก็จะมีการจ่ายเพียงเฉพาะดอกเบี้ยในแต่ละงวดแต่ละงวดไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบกำหนดการชำระ
อืมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของหุ้นกู้ที่อย่างเช่นว่ากำหนดระยะเวลาห้าปี
นะครับ ครับ
จ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนหรือหกเดือนก็คือจ่ายไปจนกระทั่งถือครบกำหนดแล้วก็ถึงถึงคืนพร้อมเงินต้น
ใช่ครับ ครับ
ที่มาลงทุนเอาไว้อ๋อครับ
ครับ ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่การถ้าเป็นการกู้ยืมเงินกับธนาคารก็จะเป็นระยะสั้นๆนะครับ
ครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการคืนชำระทยอยชำระคืนเงินต้นด้วย
ใช่ครับบางครั้งสถาบันการเงินอาจจะเรียกคืนเงินต้นด้วยในบางกรณีนะครับ
อืมครับดังนั้นถ้าเราดูเฉพาะเอกชนก่อนเอกชนจะตัดสินใจอย่างไรว่าเวลานี้ควรจะไป กู้เงินกับแบงก์หรือว่าวันนี้ควรจะออกเป็นหุ้นกู้เขาใช้อะไรเป็นตัวตัดสินฮะ
ครับ ผมว่าดูจาก เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายรวมดีกว่า
อืม
นะครับเพราะแน่นอนแหละครับ ผู้ผู้ที่จะหาแหล่งเงินทุนย่อมต้องหาแหล่งเงินทุนที่ถูกที่สุด
ครับ
ถูกที่สุดแล้วก็เหมาะความต้องการของตัวเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อต้นทุนทั้งหมดสมมุติในระยะเวลาที่ใกล้กันแบงก์ก็ให้กู้สามปี เราก็ออกหุ้นกู้สามปีได้ สิ่งที่ต้องดูก็คือต้นทุนในการออก
อืม
นะครับเพราะหุ้นกู้เนี่ยการออกก็จะมีเรื่องของ ค่าขึ้นทะเบียน มีอัตราดอกเบี้ยนะครับ ส่วนสถาบันการเงินก็ยังอาจจะมี front end fee มีอะไรต่างๆ ฉะนั้นท้ายสุดแล้วเนี่ยผมคิดว่าคงต้องดูทั้งหมด โดยแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการออกหุ้นกู้นะครับก็จะต้องมีที่ปรึกษาทางการเงินช่วยช่วยเราคิดช่วยเรา วางแผนนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยการออกหุ้นกู้ส่วนใหญ่ก็จะต้องออกในขนาดที่มีขนาดพอสมควร
อืม
นะครับ เป็นหลักร้อยร้อยล้าน
ครับ
ขึ้นไปนะครับ
ครับดังนั้นการที่เอกชนเลือกใช้เครื่องมือที่เป็นหุ้นกู้เพื่อจะระดมเงินมาประกอบกิจการก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยได้พอสมควรเหมือนกันระยะเวลาที่เขาจะใช้เงินได้ด้วยใช่ไหมครับซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่แตกต่างกับการไปกู้กับธนาคารพาณิชย์เพราะบางทีแบงก์ก็บอกว่าถ้าคุณจะมากู้เงินคุณก็ต้องออกดอกเบี้ยเท่านี้แหละแต่นี่เวลาคุณเอาหุ้นกู้เองคุณก็อยากจะมีสิ่งที่เรียกว่าคุณใส่เข้าไปในนั้นเพื่อที่ทำให้เกิดความจูงใจกับคนมาซื้อหุ้นกู้ได้
ครับ ครับ ครับ
อืม
จริงๆมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเพราะว่าการออกหุ้นกู้เนี่ยก็มีหลักเกณฑ์ที่เยอะนะครับแล้วก็มีหลักเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานที่กำออกมาโดยคณะกรรมการ
ครับ
กำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะครับคือที่เราเรียกกันว่ากลต
ครับ ครับ
นะครับซึ่งในการออกตรงนี้เนี่ยก็บางในบางกรณีอาจจะต้องมีการทำสิ่งที่เราเรียกว่า credit rating
อืม
นะครับก็คือการ เอามาวิเคราะห์ดูว่าตัวบริษัทเองเนี่ยมีถ้าจัดอันดับจัดลำดับแล้วเนี่ยนะครับจะมีลำดับความน่าเชื่อถือในในเรื่องของเครดิตมากน้อยเพียงใด
อืม
นะครับซึ่งตัวนั้นเองก็จะเป็นตัวหนึ่งที่กำหนดว่าอัตราดอกเบี้ยที่ผู้ออก จะได้รับเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่
ที่เรามักจะได้ยินว่าหุ้นกู้ตัวนี้ได้เรตติ้ง A A ตัวนี้ได้ B สามตัวบวก ตรงนี้ใช่ไหมครับเป็นตัวที่บอกอัตราความน่าเชื่อถือเป็น credit rating ของตัวผลิตภัณฑ์ทางการเงินตัวนั้นที่จะออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นเวลานักลงทุนจะเข้าไปดูเนี่ยก็ต้องดูตรงนี้ด้วยว่าเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าดูเพียงแค่ผลตอบแทนที่เขาเขาเขาบอกมา
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับแต่คราวนี้พอเรากลับมาที่ประชาชนรายย่อยแล้วกันพอพูดถึงเรื่องของตราสารหนี้เรื่องหุ้นกู้มันรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไกลตัวการเข้าไปถึงเจ้าตัวหุ้นกู้เนี่ย มันมักจะเป็นสถาบันการเงินใหญ่ๆหรือเป็นนักลงทุนรายใหญ่เท่านั้นที่เข้าถึงหรือเปล่าเพราะว่าหน่วยที่ออกมาไม่คุณว่าพูดในตอนต้นว่าโอ้เวลาออกทีมไม่ใช่เล็กๆมันไม่ใช่หุ้นที่ซื้อได้เล็กๆแต่ว่านี่คือบางทีบางหน่วยบางที่เนี่ยบอกว่าขั้นต่ำจองแสนบาทบ้างจองล้านบาทบ้างเนี่ย รายย่อยจะเข้าถึงได้ยังไงนะครับ
ครับ ประเด็นนี้ผมอยากจะแยกเป็นสองสองส่วน
ครับ
คือถ้าเราพูดถึงหุ้นกู้ของภาคเอกชน
ฮะ
นะครับเวลาเอกชนจะออกหุ้นกู้เนี่ย เขาก็จะมีการลงโฆษณาว่าโอเคจองหุ้นกู้ได้ที่ไหนอย่างไรนะครับไปจองผ่านสถาบันการเงินอย่างไรแต่บางครั้งเนี่ยไซส์ในการจองมันก็จะมีขนาดที่ขั้นต่ำเป็นหลักหมื่นเป็นหลักแสน
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องต้องบอกว่าต้องเป็นรายย่อยที่มีกำลังนะครับนะครับถึงจะเข้าถึง ในการจองนี้ได้
อืม
ทีนี้พอจองมาแล้วเนี่ยมันก็ยังจะมีตลาดรองที่เขาสามารถจะเอาไปซื้อไปขายได้
ครับ
นะครับ ส่วนถ้าเรากลับมาดูอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของรัฐบาล
อืม
นะครับปกติถ้ารัฐบาลออกหุ้นกู้หรือที่ที่เราเรียกว่าพันธบัตรนะครับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็จะให้สถาบันการเงินเป็นผู้เข้าไปประมูลเป็นคนซื้อนะครับเอกชนอาจจะรายย่อยอาจจะไม่ไม่สามารถเข้าไปร่วมประมูลได้
พันธบัตรรัฐบาล อืม
แต่รัฐบาลก็มี Product บาง Product ที่ออกมานะครับในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่เราเรียกว่า พันธบัตรออมทรัพย์
ครับ
นะครับอันนี้ก็รัฐบาลก็เปิดให้กับรายย่อยเข้าไป
อืม
จองได้แต่ต้องก็อีกละครับก็เป็นต้องเป็นรายย่อยที่
มีเงินพอสมควร
พอมีกำลังนะครับเพราะว่า ยอดจองขั้นต่ำเนี่ยก็ หนึ่งหมื่น
อืม
นะครับแล้วก็ต้องไปจองคิวกันนะครับอันนี้ซึ่งอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่น พันธบัตรออมทรัพย์ รุ่นล่าสุดที่ออกมาที่มียอดขายถึง แปดหมื่น กว่าล้านเนี่ยนะครับ ก็มีผู้จองทั้งหมด เก้าหมื่น กว่าคน นะครับถ้าเฉลี่ยต่อคนก็คนละประมาณ
เก้าแสน
เก้าแสน บาทนั่นหมายว่าก็ไม่ใช่รายย่อยที่ย่อยจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรายย่อยที่มีกำลัง
ที่อ่าฮะครับ อืม
นะครับ
ครับดังนั้นการที่ประชาชนรายย่อยจะเข้าไปถึงเครื่องมือทางการเงินเหล่านี้คุณนิวัฒน์มองว่าอย่างไรว่าเพราะว่าปัจจุบันเรากำลังก้าวเข้าสู่การมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของระบบการเงินไทยนั่นก็คือการที่เงินฝากที่อยู่ในธนาคารจะคุ้มครองเพียงแค่หนึ่งล้านบาทในช่วงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นจากนี้ไปประชาชนก็ต้องทำความเข้าใจกับเครื่องมือทางการเงินเหล่านี้ใช่ไหมครับเพื่อที่เขาจะได้บริหารเงินออมที่เขามีแล้วก็เลือกใช้เครื่องมือทางการเงินที่เหมาะสมแล้วก็ความเสี่ยงที่เขารับได้
ครับผมผมคิดว่าประเด็นอันหนึ่งคือเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับผมว่ารายย่อยอีกเยอะที่ยังยังมีคำถามว่าเอ๊ะถ้าผมจะซื้อตราสารหนี้ ผมจะไปยังไง
อืม
นะครับเอ๊ะหรือว่าผมมีแค่ทางเลือกเดียวคือต้องฝากแบงก์แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างเมื่อถึงปีห้าห้าผมจะต้องเอาเงินผมไปแยกฝากหลายๆแบงก์หรือเปล่าเพราะว่าแบงก์หนึ่งให้แค่ล้านเดียวถูกไหมครับฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าก็ต้องประชาสัมพันธ์ต้องทำให้ประชาชนรู้ว่ามันมีทางเลือกอะไรบ้างนะครับ
ครับ อืม
ผมมองอย่างนี้ครับก็เป็นเรื่องที่แปลกพอสมควรว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก นะครับในประเทศไทย มีอัตราดอกเบี้ยที่บางทีก็ ในในระยะเวลาที่ใกล้ใกล้กันอย่างปีนึงหรือสองปีเนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยที่ต้องบอกว่า
ต่ำ
ต่ำ
มาก
ต่ำกว่า ผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาล
อืม
นั่นนั่นสะท้อนให้เห็นว่าแล้วจริงๆมันมีความเสี่ยงน้อยกว่าพันธบัตรรัฐบาลหรือไม่คงไม่ใช่
เพราะเพราะถ้าเรามองถึงความเข้มแข็งของสถาบันการเงินกับความเข้มแข็งหรือความน่าเชื่อถือของรัฐ
ครับ ครับ
เมื่อรัฐออกเครื่องมือทางการเงินมาซึ่งเป็นการกู้เงินหรือเอาเงินจากประชาชนไป ความเข้มแข็งหรือความน่าเชื่อถือของรัฐน่าจะสูงกว่า เอกชนซึ่งเป็นสถาบันการเงินซะด้วยซ้ำ
แน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเราพูดถึงประเทศเนี่ย
ฮะ
คนที่มีความน่าเชื่อถือที่สุดก็ต้องเป็นประเทศ
ครับ
นะครับฉะนั้น ประเด็นมันก็คงอยู่ที่ว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องของข้อมูล
ครับ
ข่าวสารที่ว่าประชาชนจะเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร
อืม
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่อันหนึ่งของสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยที่ในปีนี้นะครับหรือในปีต่อๆไปเราก็คิดว่าเราต้องคงต้องประชาสัมพันธ์
อืม
ให้มากขึ้นให้ประชาชนรู้ว่าเอ๊ะถ้าผมอยากจะซื้อตราสารหนี้ผมไป โดยเฉพาะภาครัฐของรัฐเนี่ยผมไปประมูลไม่ได้แต่ผมมาซื้อจากตลาดรองได้
ครับ อืม อืม
นะครับมีหลายๆธนาคารที่ให้บริการเรื่องเหล่านี้หรือบริษัทหลักทรัพย์เองก็ให้บริการเรื่องเหล่านี้
อืม
นะครับ